สวัสดีวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการสร้างคลื่นการสร้าง sine wave ใน Excel cos wave แล้วก็ square ตามโจทย์ที่อาจารย์ให้มา โดยสูตรมันก็จะมีว่า A x amplitude เป็น area คูณด้วย sin sin wave ก็จะเป็น sin คูณด้วย sin แล้วก็สอง pi ตามด้วยความถี่ก็คือ f ส่วน x ตัวนี้ก็คือค่าจำนวนรอบจำนวนเท่าตามที่อาจารย์ให้ว่า sin เป็นสองเท่าเออความถี่ sin เป็นสองเท่าทำยังไงแล้วครึ่งลูกครึ่งมันจะเป็นแบบไหนเราก็เลยใส่ค่า x เข้าไปเป็นจำนวนเท่าแล้วก็คูณด้วย t ก็คือเวลาเวลาสิบวิก็คือหนึ่งศูนย์ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบประมาณนี้ ส่วน cos wave ก็ทำเหมือน sin wave เลยแต่แค่เปลี่ยนจาก sin เป็น cos แล้วก็ square square wave มันก็คือการหาค่าหาค่าที่มันเมื่อ sin มันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดมันเป็นบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งหรือศูนย์แบบเนี้ยเป็นมันก็จะมีแค่หนึ่งศูนย์แล้วก็ลบหนึ่งตามค่ามันเลยมันแค่เป็นบอกว่าค่านี้เป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นศูนย์แค่นี้เฉยโอเคเรามาทำใน Excel เลยเราจะกำหนดกำหนดก่อนกำหนด A เท่ากับหนึ่งต่อมากำหนด F F ก็คือความถี่เรากำหนดความถี่เป็นหนึ่งพันเฮิรตซ์จากจากที่เรากำหนดในนี้นะเป็นหนึ่งพันเฮิรตซ์โอเคแต่หนึ่งพันจำนวนเท่าก็คือ x เราก็จะใส่ไปอันนี้เท่าครั้งที่หนึ่งเราก็ใส่ไปเลขหนึ่งก่อนต่อมาที่ t ก็คือเวลาเราก็จะใส่แต่ศูนย์แล้วก็เป็นศูนย์จุดหนึ่งเพื่อให้กราฟมันออกมามีความละเอียดมากๆศูนย์จุดหนึ่งศูนย์จุดสองมาก็ลาก cursor ลากเนี่ยเลยชึบโอเคลาก cursor มาอย่างนี้แล้วต่อมาในนี้มันเป็น Excel ในมือถือใน Excel iPad มันก็เลยเป็นแบบนี้ไม่ค่อย Excel เท่าไหร่ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็จะกดตรงที่เป็นแถบแถบยาวๆสีฟ้าตรงนี้ลากออกมาแล้วเรากำหนด t เป็นสิบวิเราก็จะลากครบสิบเอ้า cursor เป็นไรโอเคเราขอใช้นิ้วแล้วกันโอเคนี่ก็ใช้ไม่ได้เยี่ยมแล้วโอเคเราจะกำหนดให้มันเป็นสิบขอลากมากันนะครับเพราะมันไม่เห็นจริงๆโอเคเราก็จะลากอ๋อลากใช้จุดลากก็ได้ลากออกมาให้มันครบเลขสิบตอนนี้เป็นแปดจุดสี่แปดจุดเก้าจุดโอเคเก้าจุดเก้าสิบโอเคสิบช่องมันก็จะตรงนี้นะต่อมาสามหน่อที่เหลือที่กำหนดเป็นจูความถี่ค่าจำนวนครั้งแบบนี้ก็ทำเหมือนกันเราก็จะเพื่อความรวดเร็วเราก็จะลาก cursor มาไว้นี้แล้วก็ลากลงมาเลยนะครับเฮ้ยได้อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเห็นปะโอเคโอเคได้เราก็ลาก cursor มาเลยลากลงลากลงให้มันเท่ากับจำนวนเวลาที่เป็นสิบเท่านะครับลากมาโอเคเรากำหนดค่าทั้งหมดเสร็จแล้วต่อมาก็จะมาหาคลื่น sine wave แล้วกำหนดชื่อไว้ก่อนแล้วก็มาอีกบรรทัดหนึ่งโดยการบรรทัดนี้เราก็จะหาใช้สูตรสมการแล้วก็เป็นต้องพิมพ์ต่างๆไว้อันแรกคืออะไรอันแรกคือ area เราไปกดที่ช่อง area หมายเลขหนึ่งตรงนี้แล้วก็คูณด้วย sin แล้วก็พิมพ์ sin ไปแล้วก็ใส่วงเล็บคูณด้วยสอง pi โดยปกติแล้วใน Excel เราจะใช้ค่า pi เป็น pi วงเล็บเปิดปิดเราจะใช้ค่า pi แล้วแต่ขอไม่ใช้นะเพราะใช้แล้วค่ามันเพี้ยนแปลกๆเราก็จะเปลี่ยนเป็นยี่สิบสองหารเจ็ดตรงนี้มันก็คือค่า pi เหมือนกันนะครับหรือจะใช้เป็นสามเป็นสี่เป็นก็ได้แต่ไม่เข้าใจครับยี่สิบสองส่วนเจ็ดแล้วกันนะครับเราจะต่อมาก็คูณเป็นความถี่แล้วก็ไปกับเอา cursor มาที่ความถี่แล้วก็คูณด้วยจำนวนครั้งจำนวนครั้งก็คือ x แล้วต่อมาก็คือที่เป็นคูณ t แล้วก็กดคูณแล้วก็ไป cursor ไปที่เวลาแล้วก็ใส่วงเล็บปิดครับแล้วก็กด enter ได้เลยโอเคเราได้ค่ากันมาแล้วจากนั้นเราก็ใช้สูตรเนี่ยทำไปเรื่อยๆครบสิบโอเคไม่ใช่ครับมันจะยากมันจะเยอะไปแล้วก็แค่ใช้ cursor มาแตะไปที่ข้างบนสุดค่าแรกของค่า sin จากนั้นก็กดได้มันก็จะคำนวณให้มาเลย Excel Excel จะคำนวณล่างมาให้เลยนะครับแล้วก็ลากไปเลยชึบต่อมาเราก็จะหาค่า cos ตามที่โจทย์ให้มาเป็นจาก sin เป็น cos ก็หาได้ปกติเลยใช้สูตรเดิมนะครับแล้วก็ copy ใช้ cursor copy สูตรเดิมมาได้เลยแล้วก็ไปวางแล้วก็แค่เปลี่ยน sin เป็น cos ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ cos อันนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่าปกติเราจะขึ้นเสียง cos ก็เขียนตัวเลขใหม่เดี๋ยวเรามีตัวเลขแล้วเราก็แค่ลบ number ตรงนี้ออกไปลบวงเล็บออกไปแล้วก็จะได้แล้วอย่าเผลอไปลบกับ cos นะครับเดี๋ยวมาเขียนใหม่โอเคแล้วก็กด enter ฮะลาไม่ใช่ไม่ใช่ละแล้วก็กดลบแล้วก็ไปใส่วงเล็บปิดให้เขาใหม่แล้วก็กด enter ได้เลยโอเคเราจะค่า cos แล้วแล้วเราทำค่า sin แล้วกดลากกดลากไปเลยไม่ต้องห่วงว่าจะค่าผิดเพราะว่าคอมพิวเตอร์คิดให้แล้วไม่ iPad ก็คิดให้แล้วนะครับมาหาค่า square wave เราพิมพ์ไปแค่ square q u แค่นี้พอนี่เป็นแค่การกำหนดหัวข้อชื่อเฉยๆสูตรเป็นยังไงสูตรแล้วก็ใช้ตามปกติเลยเป็น sin สองคูณ pi ก็คือยี่สิบสองหารเจ็ดตรงนี้ปิดเฮ้ยทำไมเป็นเก้าเนี่ยโอเคแล้วก็คูณด้วยเอา cursor ไปคลิกไปคลิกที่ความถี่หนึ่งพันตรงนี้นะครับบรรทัดแรกแล้วก็ทำด้วยเวลาอันนี้เราจะไม่มีคูณค่า x ที่เป็นจำนวนรอบนะครับเพราะ square เราไม่ได้เปลี่ยนรอบตามจำนวนครั้งที่โจทย์กำหนดให้โจทย์ไม่ได้กำหนดให้ว่าให้ square เปลี่ยนเปลี่ยนเท่าครับแล้วก็กดจากนั้นก็กด enter สุดท้ายมันจะได้ออกมาเป็นแค่ค่าซ้ำก็คือมันก็จะซ้ำกันแบบนี้นะอันนี้คูณอะไรมันก็จะซ้ำกันมันก็จะไม่ได้นะสิ่งที่มันแตกต่างตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปก็คืออะไรมันคือการกำหนดค่าบวกลบแล้วก็สูตรของ sin wave cos wave เฉยๆเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคำว่าถ้าเข้าไปก็คือ if i f ใส่ไว้คำนะครับวงเล็บด้วย sin sin แล้วก็คูณสองตามปกติแล้วก็วงเล็บปิดอีกครั้งหนึ่งตามจริงไม่ต้องมีวงเล็บปิดอีกครั้งไม่หรอหรือว่ามีจำไม่ได้เหมือนกันโอเคจากนั้นก็ก็ใส่มากกว่าเท่ากับจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างมีศูนย์มีค่าบวกแล้วก็มีค่าลบโอเคครับทั้งหมดนี้เรากด enter ไปเลยแล้วก็ทำเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมากดลากลากปกติไม่มีอะไรต้องทำกดลากชึบมันนานตรงกดลากอะไรเออปกติมันกดลากได้เลยแต่มันกดลากไม่ได้ไม่รู้ทำไมเมาส์ cursor น่าจะเสียแล้วไม่ก็ ไม่ก็มันก็แปลกอืมแปลกแปลกจริงๆด้วยเริ่มเริ่มแปลกแล้วโอเคหายไปทีละเมื่อกี้ใช้ cursor คลิกๆแล้วมันไม่ไปตาม cursor อืม Excel ผมเริ่มมีแล้วต่อมาก็ทำโจทย์ก็คืออะไรให้นำ sin กับ square มาคูณกันแล้วก็ cos square มาคูณกันแล้วก็หาค่าเฉลี่ยแล้วก็จะใช้ sin คูณกับ square ก่อนก็ sin กับพิมพ์ไม่ติดก็ใช้ sin ไว้แล้วต้องใช้ s ก็คูณ square ทำง่ายเลยก็แค่กดเท่ากับติ๊กไปที่บล็อก sin แถว sin แล้วก็คูณกับ square คือตัวนี้แล้วก็กด enter แล้วต่อมาแล้วก็ทำ cos ก็ติ๊กค่าก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปกดลากจนมันจะมาแล้วก็ใส่ cos คูณ square แล้วก็มาอีกกด enter ในบรรทัดกดเท่ากับค่า cos คูณบล็อกแถว square เอ่อเป็นแถวเดียวกันแถวเดียวกันกด enter จากนั้นแล้วก็ลากง่ายๆไม่ใช่ไม่ใช่ที่ลาก cursor ลงไปสองอันนี้แล้วก็กดลากลงมาเลยครับไม่ต้องเพื่อไม่ให้เราเสียเวลาเรากดลากอย่างนี้เลยก็ลากลากเห็นไหมครับซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันเดียวเราก็ลากเลยนะสามารถคิดได้เลยต่อมาเราจะมาหาค่า average จะกดพิมพ์ เอ วี จี เอ วี จี ของ average sin คูณกับ square อีกครั้งก็เป็น average ของ cos คูณกับ square เป็น average สี่กับ average s กับ average สี่นะครับก็เท่ากับ a a v average a v e r a g แล้วก็กดวงเล็บเปิดแล้วก็ลาก square อ่าลากมาแถวแถวของ sin คูณกับ square เพราะเราต้องการค่าเฉลี่ยของอันนี้โอเคแล้วก็กดวงเล็บปิดเท่ากับเราก็จะได้ค่ามาแล้วอีกครั้งก็ทำแบบเดียวกันเลยครับอ่ากดขอคัดลอกเลยแล้วกันเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่คีย์บอร์ดปกตินะลืมไปเราผมทำไม่ได้นะเราใช้คีย์บอร์ดบลูทูธโอเคเราก็จะเปลี่ยนค่าเป็น average ของ sin อยู่นะครับเราก็เปลี่ยนเป็น average ของ cos โดยการกดลากใหม่แล้วก็มานั่งกดลากใหม่อีกครั้งซึ่งเป็นความยุ่งยากโดยแท้จริงเลยเพื่ออะไรเนี่ยอยู่ดีมาเสียตอนคลิปได้ยังไงโอเคกด enter ไปแล้วก็ได้ค่า average มาครับแล้วก็ค่าต่างๆมาแล้วต่อมาจะหาทำกราฟทำกราฟ sin ก่อนแล้วทำกราฟ sin wave ก่อนแล้วก็กดลาก cursor มาอย่างนี้นะครับกดลากมาทั้งแถวแล้วก็กดไปที่แทรกแล้วก็แผนภูมิเป็นแผนภูมิเส้นนะครับแล้วก็กดไหนก็ได้ผมกดอันแรกมาก็จะได้ค่ามาแล้วโอเควางไว้ตรงนี้ก่อนวางไว้ตรงนี้แล้วไม่ไปไหนต่อมาก็ผมไม่ใช้เมาส์แล้วผมใช้นิ้วตัวเองแหละน่าจะง่ายกว่าโอเคแล้วก็กดลากมาเลยแล้วก็กดแทรกไปที่แผนภูมิเส้นแล้วก็ได้เนี่ยกดปึ๊บได้แล้วแผนภูมิของ cos อีกอย่างหนึ่งก็คือแผนภูมิของ square เรามาด้วยครับเป็นตัวเปรียบเทียบก่อนที่มันจะถูกนำไปคูณกับ sin กับ cos แล้วก็แผนภูมิเส้นแต่ทีนี้เรามี sin กับ cos สองอันใช่ไหมเราก็ใช้ระบบการคัดลอกเลยเพราะมันก็คือเดียวกันนะครับโอเคแล้วก็กดวางต่อมาก็จะเป็น square คูณกับ cos แล้วก็กดลากแถบคอลัมน์มาเลยแล้วก็กดแทรกรูปแผนภูมิแล้วก็กดโอเคนี่คือแผนภูมิระหว่าง sin คูณ sin wave คูณกับ square wave นี่คือ cos wave คูณกับ square wave อ่า square ไม่ใช่มาอะไรไม่รู้เราพูด square ผิดมาแล้วโอเคเราได้ค่าเนี่ยโอเคได้ค่าแรกตามคำสั่งจากโจทย์ของอาจารย์ไปแล้วต่อมามาต่อให้แบบเป็นสองเท่าแล้วก็สามเท่าสิบเท่าเราก็แค่มาเปลี่ยนค่าตรงเท่าเปลี่ยนค่า x ตรงเท่านี้ชื่อเออโอเคเปลี่ยนค่าเปลี่ยนเป็นสองแล้วจากนั้นก็ค่อนข้างลำบากใช้นิ้วตัวเองโอเคกดแล้วก็ลากมาเลยครับฮะมันไม่ลากให้ต้องนะเกิดผิดพลาดที่นิดหน่อยโอเคกดนี้แล้วก็ลากมาเลยแล้วก็ปิดท้ายแล้วก็กดลากแล้วก็กดลากยาวๆมาเลยลากไม่ได้โอเคต้องขยายหน้าจอแล้วลากแต่มันทำได้ยากเพราะว่ามันอยู่เยอะโอเคกดลากนี้เป็นสองเท่าแล้วชื่อแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยอืมคือเสร็จตรงนี้โอเคอุ้ยโอเคมันเป็นอะไรตรงนี้โอเคแล้วก็กลายเป็นสองเท่าแล้วลูกคลื่นค่าต่างๆจะเปลี่ยนไปตามจำนวนเท่าจำนวนคอลัมน์ที่เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนไอ้ตัวไปที่เราเปลี่ยนค่าตรงนี้เราเปลี่ยนเลขตรงไหนไอ้พวกตรงนี้มันจะเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆเราแต่เราต้องการเท่าที่เพิ่มขึ้นเราเปลี่ยนตรงแค่แถว x ที่เป็นจำนวนเท่าก็พอครับแล้วก็แคปแคปแคปส่งเป็นข้อมูลแล้วก็แคปส่งอาจารย์แล้วก็แค่นี้ก็จะทำโจทย์ข้อนี้ได้เสร็จสิ้นแล้วโดยที่ก็มีค่า average ให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกทั้งหมดก็เสร็จสิ้นแล้วขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมรับฟังบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเยี่ยมคลิปนี้เป็นคลิปที่มึนๆนิดหน่อยเสียงก็เป็นไงเยี่ยม